ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อยู่ใกล้ๆก็ อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าสร้าง กรอบหวานหอมจ้า ขนมนางเล็กน้ำใบเตย รายได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แน่นอน ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ นี่เขาเอิ้นว่าสร้างรายได้ ได้แน่นอน สวยๆจ้า ขนมนางเล็กน้ำใบเตยเด้อค่ะเด้อ กรอบหวานหอมจ้า ขนมนางเล็กน้ำใบเตย ช้าจักหน่อยจ้า เพื่อนๆทุกคนส่งกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ คันใกล้ๆก็สิส่งอยู่ คันต่ำ 200 ขึ้นจั่งสิส่งเด้อค่ะ ตอนนี้กำลังแพ็คใส่ถุงค่ะ อยู่ใกล้ๆก็คือ 100 ขึ้น แล้วละหยอดน้ำตาลก็แพ็คใส่ถุงจ้ะพี่น้อง อ่อนพี่น้อง แล้วก็นับลงลังพี่น้อง เตรียมส่งค่ะ ส่งกำลังใจให้ยายสร้างรายได้จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ ช้าจักหน่อยจ้า เพื่อนๆทุกคนส่งกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ พอขายได้อยู่ค่ะ ทุกคน ขายบ่แพง ถุงละ 10 บาทจ้า รายได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แน่นอน
สวัสดีค่ะ ยายสลวยขนมนางเล็กหยอดน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ
โทรมาเด้อค่ะเด้อ กรอบหวานหอมจ้า ขนมนางเล็กน้ำใบเตย
ส่งกำลังใจให้ยายสร้างรายได้จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ยายสลวยขนมนางเล็กหยอดน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ ส่งกำลังใจให้ยายสร้างรายได้จ้า ขอบคุณมากๆ ค่ะ ช้าจักหน่อยจ้า เพื่อนๆ ทุกคนส่งกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
คือลอยขึ้น แล้วละหยอดน้ำตาลก็แพ็คใส่ถุงจ้ะพี่น้อง คือลอยขึ้น แล้วละหยอดน้ำตาลก็แพ็คใส่ถุงจ้ะพี่น้อง อันนี้แหละเขาเอิ้นว่าสาง โทรมาเด้อค่ะเด้อ คันใกล้ๆ ก็สิส่งอยู่ คันต่ำ 200 ขึ้นจั่งสิส่งเด้อค่ะ สวยๆ งามๆ พอขายได้อยู่ค่ะ ทุกคน ขายบ่แพง ถุงละ 10 บาทจ้า รายได้เนาะพี่น้องเนาะ ได้แน่นอน ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แซ่บ อยู่ใกล้ๆ ก็
ช้าจักหน่อยจ้า เพื่อนๆ ทุกคนส่งกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
คันใกล้ๆก็สิส่งอยู่ คันต่ำ200ขึ้นจั่งสิส่งเด้อค่ะ สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ อยู่ใกล้ๆก็สวยๆงามๆ พอขายได้อยู่ค่ะ ทุกคน ขายบ่แพง ถุงละ 10 บาทจ้า โทรมาเด้อค่ะเด้อ โทรมาเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีค่ะ ยายสลวยขนมนางเล็กหยอดน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ
ขึ้นเด้อค่ะ หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมีมอเตอร์ไซค์ไปส่ง ตอนนี้กำลังแพ็คใส่ถุงค่ะ
สวัสดีค่ะ ยายสลวยขนมนางเล็กหยอดน้ำตาลเด้อค่ะเด้อ
สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ อ่อนพี่น้อง สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ กรอบหวานหอมจ้า ขนมนางเล็กน้ำใบเตย
ช้าจักหน่อยจ้า เพื่อนๆทุกคนส่งกำลังใจให้แหน่เด้อค่ะ
สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แล้วก็นับลงลังพี่น้อง เตรียมส่งค่ะ
ส่งกำลังใจให้ยายสร้างรายได้จ้า ขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะเด้อ แซ่บ ได้ขึ้นเด้อค่ะ หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวสิมีมอเตอร์ไซค์ไปส่ง สร้างคลิปเรียวก็จักยามใดสิได้นำเพิ่นเนาะพี่น้อง สู้ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ